สวัสดีค่ะ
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 ค่ะ พบกับพวกเราทั้ง 3 คนนะคะ ในรายการอาสาประชาชนนะคะ ในวันอังคารที่ 13 มกราคมนะคะ 2558 ก็ตั้งแต่เวลานะคะ 14:30 น.จนถึงเวลา 15 น.นะคะ 30 น.นะคะ ดิฉันน้องกรณิศ งามสุคนธ์รัตนาค่ะ
ค่ะ
ดิฉันนฤมลรัตนาภิบาลค่ะ
ค่ะและดิฉันกนกนุช นาคสุวรรณภานะคะ
ค่ะ
รายการของเราเป็นรายการที่รับเรื่องราวร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศไทยนะคะไม่ว่าจะอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ภาคเหนืออีสานใต้ก็สามารถติดต่อเข้ามาในรายการได้ถ้าท่านมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ท่านได้พบเจอนั้นเนี่ยมันเป็นปัญหาโดยส่วนรวมและท่านก็คิดว่าถ้าหากว่าบอกกับพวกเราแล้วนะคะจะได้มีโอกาสในการที่จะนำปัญหาเหล่านั้นไปประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและการติดต่อเข้ามาในส่วนของรายการอาสาประชาชนนั้นยังติดต่อได้เหมือนเดิมนะคะใน3ช่องทางด้วยกันช่องทางแรกโดยที่ท่านก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นหรือส่งข้อความเข้ามาที่ SMS 4642123 ค่ะ
ค่ะ ก็ช่องทางที่2นะคะ เข้ามาที่Facebook นะคะ แฟนเพจนะคะ อาสาประชาชนนะคะ ฟ้าวันใหม่ค่ะ ก็สามารถที่จะส่งเรื่องราวนะคะ ร้องทุกข์นะคะ รวมไปถึงภาพถ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่ง หรือว่าจะเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ส่งเข้ามาในรายการนะคะ เราก็จะเข้าไปดูแล้วก็คัดสรรนะคะ เอามาออกรายการนะคะ ก็สามารถส่งเข้ามานะคะ ในFacebook นะคะ แฟนเพจอาสาประชาชนฟ้าวันใหม่ค่ะ
ค่ะสำหรับท่านที่สะดวกที่จะโทรศัพท์นะคะ ก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ตลอดเวลาที่ 02 308 0130 ถึง 31 ค่ะ 02 308 0130 ถึง 31 นะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ของรายการรับสายของท่านตลอดเวลาเลยค่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็รายการของเราวันนี้เดี๋ยวเราเริ่มต้นนะคะ สำหรับผู้ที่ร้องทุกข์เข้ามาในรายการเมื่อวานนี้นะคะเดี๋ยวเราช่วงแรกเราจะตอบปัญหาหรือว่าช่วงแรกจะเป็นการประสานนะคะสำหรับผู้ที่แจ้งเข้ามาถึงปัญหาต่างๆข่าวแรกนะคะของเราก็ไปที่จังหวัดสระแก้วเมื่อวานนี้นะคะคุณศักดิ์สิทธิ์โทรศัพท์เข้ามานะคะ
ค่ะ
บอกว่ารู้สึกเคยร้องเรียนเรามาครั้งหนึ่งแล้วนะคะเมื่อวานนี้ร้องซ้ำเข้ามาอีกสำหรับในเรื่องของสายโทรศัพท์นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่ละเกะละกะแล้วก็โยงย้อยหย่อนคล้อยลงมาถึงบริเวณหน้าบ้านเลยทีเดียวนะคะสายโทรศัพท์ที่ว่านี้นะคะทางคุณศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเข้าใจว่าเป็นของบริษัท
ค่ะ
TOT นะคะแล้วก็
ค่ะ
หย่อนคล้อยมาแถวหน้าบ้านของตัวเองซะด้วยสิที่หน้าบ้านเลขที่
ค่ะ
40/2 หมู่ที่ 7 หมู่ 17 นะคะตำบลวังสมบูรณ์อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้ว สายไฟที่ว่าเนี่ยนะคะเป็นอย่างนี้มานานแล้วนะคะ
อือฮึ
เมื่อวานนี้ทาง เจ้าหน้าที่ของเรานะคะก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่แม้ด้วยความรวดเร็วค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากว่ามีผู้ใหญ่ของบริษัท TOT ดูรายการนี้อยู่
ดูรายการ
โอ้โหเยี่ยมเลยแล้วทำยังไง
เยี่ยมมากเลย
ไม่น่าเชื่อ
คะ
ท่านก็โทรกลับเข้ามา
โอ้
โอ้ฮะ
ตอนนั้นเราจบรายการแล้วนะคะท่าน
เยี่ยม
ค่ะ
ก็โทรเข้ามาประสานมาที่กนกนุชเลยใช่
หลังรายการทันทีเลย
อ๋อ
หลังนั้นเลยโทรเข้ามานะคะผู้ที่โทรศัพท์เข้ามานะคะก็คือคุณสนองยุทธารักษ์นะคะ
สุดยอด
อือฮึ
ตอนแรกก็สงสัยว่าเอ๊ะคุณสนองคะไม่ทราบดูรายการอยู่เหรอคะคุณสนองบอกว่าผมไม่ได้ดูหรอกครับ
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามีผู้ใหญ่ในบริษัท TOT นี่แหละดูรายการอยู่แล้วก็ให้ผมประสานมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อ๋อค่ะ
ทางคุณสนองก็สอบถามว่าเกิดที่ไหนอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะคะเราก็เล่าเหตุการณ์ไปให้ฟังแล้วก็ถามท่านว่าคุณสนองค่ะไม่ทราบว่าคุณสนองเนี่ยเป็นหน่วยงานของจังหวัดหรือว่าอะไรคะเขาบอกว่าเขาเป็น
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
ตำแหน่งเขานี่คือโทรศัพท์จังหวัด
อ๋อ
เราก็มีความรู้สึกเอ๊ะเราไม่เคยได้ยินนะปลัดจังหวัดเคยได้ยินอะไรอย่างเงี้ยนะคะเคยได้ยินแต่ว่าไม่เคยได้ยินคำว่าโทรศัพท์จังหวัด
เออฮะ อ่า คือเราไม่รู้ว่าสายงานเขาใช้เรียกชื่อว่าอะไรในตำแหน่ง่นั้นๆอ่า
ใช่ ใช ปรากฏว่าตำแหน่งโทรศัพท์จังหวัดเนี่ยนะคะ คือตำแหน่งโทรศัพท์จังหวัดประจำจังหวัดสระแก้ว
ค่ะ
เป็นตำแหน่งหนึ่งของบริษัท
อ๋อ
TOT จำกัดมหาชน
ค่ะ
ที่ดูแลอยู่ในจังหวัดนั้นๆนะคะและคุณสนองยังเล่าอีกนะคะว่ามีทุกจังหวัดเลยถ้าใครที่มีปัญหาแบบนี้สามารถโทรไปประสานงานได้เพราะคุณสนองบอกว่า
อื ม อ๋อ ค่ะ
TOT นั้นเนี่ยดูแล
ทั่วประเทศ
เครือข่ายทั้งหมด
อืม
อ๋อค่ะ
ถูกไหมคะที่เป็นสายโทรศัพท์แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปดูนะคะเมื่อไปดูแล้วก็มีการพูดคุยกันก็โทรกลับมาพูดคุยกับดิฉันนะคะก็บอกว่าสายโทรศัพท์ที่ว่านั้นเนี่ยเป็นของ
ค่ะ อือฮึ
TTNT
ค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าไม่มีปัญหาค่ะทางคุณสนองได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการเก็บสายโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว
โอ้เยี่ยมมากงี้ต้องปรบมือดังๆค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณสนอง
โอ้เยี่ยมมากรวดเร็วทันใจ
ค่ะยุทธาลักษณ์นะคะโทรศัพท์จังหวัดประจำจังหวัดสระแก้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นหน่วยงานของบริษัท TOT จำกัดมหาชนแม้อย่าง
อย่างนี้
นี่
นี้
ต้องยกนิ้วให้และรู้สึกว่าเจ้าของปัญหาจะโทรมาขอบคุณ
เยี่ยม ค่ะ อ้าว
อ๋อ
คุณหนุ่ยแล้วค่ะเดี๋ยวลอง
ค่ะอยู่ในสายเลย
อยู่ใน
ฟัง
ค่ะ
สายเลยนะคะสวัสดีค่ะ
เสียงนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์เป็นยังไงบ้างคะสายโทรศัพท์ที่ว่าระยงระยางหย่อนคล้อยอยู่แถว
อ๋อ
คือหน่วย
หน้าบ้าน
ไอ้โทรศัพท์จังหวัดมาดำเนินจัดการให้เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
อ๋อโอเค
อ๋อค่ะ
แล้วก็มา
ดีใจ
ขอบพระ
เลยค่ะ
ด้วยนะคะ
สำรวจดู อีกทีว่า
ค่ะ
มันไม่ใช่ TOT อย่างเดียวครับมันเป็นสองหน่วยงานนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สองหน่วยงานคือหน่วยงาน TNT
TNT
อืม
แล้วก็ TOT ครับ
ด้วย
อืม
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
TNT กับ TOT ครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ แต่ตอนนี้แก้ปัญหาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับครับ
โอเค
ค่ะโอเค
ก็ยินดีด้วยกับ
ตอน
ค่ะ
หน้าบ้านที่สวยงามนะ
นี้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วครับเมื่อเช้า
ค่ะ
คะคุณศักดิ์สิทธิ์
ก็ได้ขอบคุณเข้าไปแล้วครับ
ค่ะขอบคุณมากนะค
ค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
ะถ้ามีอะไรก็โทรมาประสานในรายการเราอีกได้นะคะ
ครับครับผมติดตามทุกวันเลยครับรายการนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณค่
น่า
ขอบคุณคุ
ะ
ดีใจนะคะที่ช่วยแก้ปัญหาให้คุณ
ณศักดิ์สิทธิ์มากเลย
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่
ศักดิ์สิทธิ์ได้ทันที
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะสำหรับ
สวัสดีครับ
ข่าวที่ 2เลยไหมคะ
ค่ะ ค่ะเข้าข่าวสองเลยค่ะ
มาที่ ข้อความร้องเรียนของคุณลุงอนันต์นะคะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะวันนี้ก็ได้ติดต่อประสานงานนะคะไปยังเทศบาลนครสงขลาแล้วนะคะปัญหาขยะเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะหลังสนามกีฬากลางนิพัฒน์สงเคราะห์3นะคะตั้งแต่หัวถนนเพชรเกษมถึงบริเวณกำแพงวัดเกาะเสือ
ค่ะ ค่ะ
มี3จุดด้วยกันค่ะที่มีชาวบ้านเอาขยะมากองทิ้งกันเป็นจำนวนมากในบริเวณที่ว่างในป่าบางครั้งก็เยอะจนกระทั่งส่งกลิ่นเหม็นฟุ้งไปหมดนะคะปกติแล้วจะเห็นรถเก็บขยะมาจากเทศบาลมาเก็บ
อือฮึ
แต่ทำความสะอาดได้ไม่เรียบร้อยก็คือว่ายังมีหลงเหลือและยังมีน้ำที่สกปรกอยู่ทำให้กลิ่นนั้นยังคงค้างและก็เป็นปัญหากับพี่น้องประชาชนนะคะสำหรับทางเทศบาลนั้น พี่น้องประชาชนอยากให้มีถังขยะมาตั้งหรือว่าอาจจะมาแก้ปัญหานี้อย่างถาวรในอนาคตค่ะและอีกปัญหาหนึงก็คือเรื่องของสัญญาณไฟจราจรที่บริเวณสี่แยก BL ใกล้กับสะพานลอยข้ามทางรถไฟหาดใหญ่นะคะ ซึ่งมีสัญญาณไฟจราจรที่ไม่ชัดเจนนะคะคือมีทั้งสองสัญญาณไฟจราจรบางคนสับสนนะคะแล้วก็คนที่มาจากนอกหาดใหญ่ก็จะขับไม่ถูกค่ะทำให้รถติดกันเป็นแถวยาวทีเดียวนะคะเคย
ค่ะ
มีการประสานที่ตำรวจจราจรแล้วยังไม่เป็นผลนะคะก็เลยวันนี้ทางทีมงานฟ้าวันใหม่และทีมงานอาสาประชาชนของเราได้ประสานไปที่ท่านนายกเทศมนตรี
ค่ะ ค่ะ
นครหาดใหญ่นะคะท่านดร.ไพรพัฒโนค่ะ
ค่ะ ตอนนี้อยู่ในสายแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ
ท่านก็รับทราบปัญหาและก็กำลังจะเตรียมการแก้ไขขอฟังเสียงท่านนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านนายกไพรคะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณบาสคุณน้องคุณหนุ่ยครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ต่อปัญหาของคุณลุงอนันต์นี่คุณ
ค่ะ
ครับเป็นยังไงครับ
ท่านนายกจะแก้ปัญหาอย่างไรดีคะช่วยกรุณาท่านหน่อย
อ๋อคือกรณีของหลังวัดเกาะเสือเนี่ยจะเป็นที่ว่างนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มันจะใกล้กับเทศบาลอื่น ก็มักจะมีรถขยะจรจากที่ไหนก็ไม่ทราบว่ามาทิ้งทิ้งทิ้ง
ค่ะ
ปกติเนี่ยขยะเราจะให้เขามัดปากถุงแล้วก็ทิ้งไว้ที่บ้านเขาหน้าบ้านเขาแล้วเราจะเก็บเป็นเวลา
ค่ะ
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 แต่กรณีที่ว่างเนี่ยจะเป็นปัญหาอยู่
อืม
ค่ะ
ก็มักจะมีบางทีก็พวกรับจ้างทำความสะอาดบ้าง หรือว่าพวกแม่ค้าที่เขาฆ่าไก่หรืออะไรแล้วมัดใส่ถุงมาแล้วก็มาทิ้ง
อ๋อค่ะ
หรือว่าบางทีก็เอาขยะจากนอกเขตมาก็มี
ค่ะ
อืม
ทำให้ผมต้องสั่งเจ้าหน้าที่ว่าต้องคอยเฝ้าต้องคอยตระเวน เพื่อจับปรับ
ค่ะ
และก็ดำเนินคดี
ค่ะ
แต่ว่าไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้ผลแล้วครับ
ค่ะ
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 เขาจะมาในเวลาวิกาลใช่ไหมคะ
มีหลายพื้นที่มีหลายพื้นที่ที่จะมาอย่างนั้น
ค่ะ
แล้วก็มักจะทิ้งไว้ในพื้นที่ที่มันเป็นที่รกร้างครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
อืมค่ะ
กรณีนี้เป็นกรณีรกร้างเลยครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
จะมากหน่อย
ค่ะ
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 ทีนี้ในส่วนของการมาคอยทำความสะอาดคอยมาเก็บนี่ท่านพอที่จะมาได้บ่อยหน่อยไหมคะ
ก็ได้ฮะแต่ว่าต้องให้เจ้าหน้าที่เรามาเฝ้าด้วยเพื่อไม่ให้มีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
ต่อเนื่องไปยาวนาน
ค่ะ
และประกอบกับเจ้าของที่เขาก็ไม่ค่อยสนใจครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ครับและการที่เราจะเอา ถังขยะใหญ่ๆไปวางเนี่ยกลัวจะไปกันใหญ่
อ๋อก็จะมาทิ้งกันใหญ่มากขึ้นนะคะ
ครับ ครับครับก็กรณีหน้ามอก็มีฮะ
ค่ะ
อืม
หน้ามหาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยหลังโลตัสเนี่ย
ค่ะ
อือฮึ
ก็ถึงขนาดเจ้าหน้าที่ของเราตัดไม้ไปทำรั้วเองเลย
อ๋อค่ะ
อืม
ก็ยังแอบมาทิ้ง
เพราะ ก็ไม่งั้นแก้ปัญหาไม่ได้ฮะก็ตัดไม้ที่
ค่ะ
อืม
มันรกๆอยู่นั่นแหละแล้วทำรั้วกั้นไว้เองเลย
ค่ะ
เพื่อทำเองเลยโดยเจ้าของที่ดินเขาก็ไม่ว่าอะไร
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ดำเนินการเพื่อแก้ปัญหา
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นปัญหาของเมืองนะคะเมืองใหญ่ๆทุกเมืองก็จะมีปัญหาว่าพอที่ว่างเปล่าก็จะมีคนมาทิ้งขยะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นขยะนอกเขตก็เยอะครับ
กรุงเทพมหานครก็มีเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ไม่ทราบว่าทำไมต้องมาทิ้งในเขต
อ๋อ
ค่ะก็เห็นใจท่านนายกไพรนะคะ
ครับ
เห็นใจจริง
ก็คงต้องให้เจ้าหน้าที่ของท่านกวดขันมากขึ้นแล้วก็ปรับจับปรับให้
ยินดีครับ
ค่ะ
ได้ค่ะเพราะว่า
ยินดีครับ
ค่ะ
ประชาชนก็ค่อนข้างจะเดือดร้อนเรื่องของกลิ่นค่ะ
ค่ะ
ทีนี้
แล้วส่วนใหญ่
ครับ
อีกปัญหาค่ะท่านนายกคะ
ชอบลักลอบตอนยามวิกาลด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เอามาทิ้งตอน
อีกปัญหาค่ะท่าน
ครับ
ยามวิกาล
นายกคะเรื่องเกี่ยวกับสัญญาณไฟจราจรที่บริเวณสี่แยก BL ค่ะแล้วก็อยู่บริเวณสะพานลอยข้ามทางรถไฟหาดใหญ่ ก็มีสัญญาณไฟใกล้กันสองสัญญาณแล้วชาวบ้านจะสับสนค่ะ
<laughs>
ก็
อือฮึ
ครับใช่ครับ
ไม่รู้จะ ดูสัญญาณไหนดี
อ่าค่ะ
คือปกติแล้วตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกสี่แยก
ทำให้รถติด
ป้อมไฟ
ค่ะ
สี่แยกป้อมไฟเนี่ยจะมีตำรวจเข้าคุม
ค่ะ
ปกติเนี่ยทุกไฟแดงนะครับของหาดใหญ่เนี่ยตำรวจก็จะเป็นคนกำหนด
อ๋อค่ะ
ถึงแม้เราตั้งเวลาอะไรไปไว้เนี่ยทางตำรวจเขาถนัดที่จะมากดเองและมาตั้งเองมากกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะลองประสานกับตำรวจให้นะครับเพราะว่าตำรวจเองก็ยังบ่นกันเหมือนกัน
ค่ะ อืม
อ๋อค่ะ
ครับว่ารถติดครับ
ค่ะ
ค่ะส่วนใหญ่เกิด
ผมก็บ่น
กับรถที่มาจากต่างถิ่นค่ะท่านคะเกิดกับรถที่มาจากนอกหาดใหญ่แล้วก็ไม่รู้จะดูสัญญาณไฟใดแน่ค่ะ
ผม ก็บ่นฮะ อ๋อ คือถ้าลงจากสะพานลอย นะฮะ
ค่ะ
มาจากทางโรงพักและลงสะพานลอยหันหน้าไปทางตลาดกิมหยงเนี่ย
ค่ะ
เขาจะมีสัญญาณว่า ถ้าเกิดว่าไฟเขียวเนี่ยมันเลี้ยวขวาได้
ค่ะ
ถ้าไม่งั้นเนี่ยต้องเลี้ยวซ้ายอย่างเดียวห้ามตรง
อ๋อค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมค่ะ
ก็คือว่าถ้ารถไหนจะเลี้ยวขวาก็ให้ดูสัญญาณไฟ
ดูสัญญาณไฟครับถ้าไม่งั้นต้องเลี้ยวซ้ายอย่างเดียวครับ
ที่มีลูกศรเลี้ยวอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ถ้ารถไหนตรงก็ให้ดูสัญญาณไฟที่ไม่มีลูกศร
ครับเท่าที่ผมดูนะฮะ คือต้องไฟเขียวถึงจะไปได้
ต้องไฟเขียวถึงจะไปได้
ถ้าไม่ใช่ไฟเขียวเนี่ยคุณต้องเลี้ยวซ้ายอย่างเดียว
อื
อ๋อค่ะค่ะ
อ๋อค่ะ
ม
ครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยว จะต้องคุยกับตำรวจเพราะผมก็เคยบ่นนะครับเรื่องผมอาจจะใช้คำพูดแรงไปนิดนึงบอกว่าบางทีตำรวจมาเล่นจราจรเนี่ยเล่นไฟแล้วทำให้ไฟทำให้รถติด
อ่ะ ค่ะ อ๋อ
เขาบอกว่าตำรวจไม่ได้เล่นไฟนะครับเราไม่ใช่เด็ก เราอาจจะใช้คำพูดผิดก็ได้
ท่านคะอาจจะ
อืม
นะครับ
ใช้ทำสัญญาณป้ายเพิ่มขึ้นได้ไหมคะว่ารถคันไหนเลี้ยวขวาให้ดูสัญญาณไฟจราจรที่มีลูกศรอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมค่ะ
มันมีอยู่แล้วครับมันมีอยู่แล้ว
อ๋อค่ะแต่ไม่
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวคุยกับตำรวจดีกว่าครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
อืม
เพราะว่าตำรวจเนี่ยเขามีอำนาจในเรื่องนี้เราไม่มีอำนาจ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวประสานให้
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็ฝากท่านนายกไพรนะคะต้องขอขอบพระคุณท่านที่กรุณา
ได้ค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะ
นะคะสละเวลาแล้วก็หวังว่าปัญหาของคุณลุงอนันต์จะได้รับการแก้ไขในเร็วๆนี้นะคะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านนายกดรไพรพัฒโนนะคะนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ค่ะ
ค่ะนะคะ
ค่ะ
ปัญหาขยะเนี่ยเป็นปัญหาที่เรียกว่าทุกที่ทุก
ปัญหาของเมือง ของ
ใช่ค่ะ
โลก
ของโลกใช่
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ปัญหาสากลค่ะ
ทุกประเทศนะคะ แต่ว่าอย่างเกาหลีอย่างเงี้ยเขาสามารถแก้ไขปัญหาได้ส่วนหนึ่ง
ด้วยวิธีใดคะ
ก็เอาขยะมาบดอัดแล้วไปถมทะเลไง
อ๋อใช่ใช่ใช่
นะคะขยายพื้นที่ดินออกไปแต่
เพิ่มพื้นที่เมือง
แต่เมืองที่แก้ปัญหาเรื่องขยะได้ดีที่ได้ดีมากๆเลยคือญี่ปุ่นนะที่เราไปเห็น
เขา อืม อืมค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็
นะคะ
ค่ะ
ใช้เทคโนโลยีและต้นทุนที่สูงมากนะ
ใช่ค่ะ
ใช่
คะ
ใช่
ใช่
บ้านเราก็คงต้องศึกษานะคะว่าเราจะมีความพร้อมในเรื่องเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมและต้นทุนที่เพียงพอในขณะนี้หรือยังนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ต้องศึกษาค่ะเพราะว่า
ซึ่ง
คงจะหาที่มาฝังกลบหรือว่าจะมาทิ้งแบบนี้เนี่ย
ใช่ไม่พอไม่พอค่ะ
หายากละ
อนาคตคงไม่มีแล้วล่ะค่ะไม่มีใครจะเอาอยากให้ขยะมาอยู่ใกล้ๆบ้านตนเองอะค่ะ
ใช่ แล้วจะไปเผาอย่างเดียวก็คงไม่ไหวเพราะว่า
ไม่ได้ค่ะทำลายสิ่งแวดล้อม
มันมีขยะที่เป็นสารเคมีนะคะแล้วก็เป็นวัสดุ
ใช่ค่ะ เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมและก็ชีวิตนะคะ
เยอะแยะ ค่ะใช่ค่ะและบางชิ้นส่วนบางชิ้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำลายให้มันหมดไปในช่วงระยะเวลาสั้นๆเช่นโฟม
ค่ะเช่นขยะพิษนะคะ
ค่ะ
แล้วก็โฟมเป็นต้นค่ะใช่ค่ะ
ขยะพิษแบตเตอรี่อะไรแบบนี้นะคะ คงต้องศึกษากันอย่างจริงจังแล้วค่ะทั้งประเทศไทยเลยค่ะเพราะว่าหลายที่ก็มีโรงเผาขยะแล้วก็ไม่
ค่ะใช่
work อย่างเช่นเกาะสมุยก็ต้องเลิกไปอันนี้คงต้องให้หน่วยที่เกี่ยวกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาช่วยด้วยมากๆนะคะสำหรับท้องถิ่นที่มีปัญหาเรื่องขยะอย่างนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่ข่าวที่3เลยนะคะวันนี้คุณน้องขาเราไปที่ไหนเอ่ยข่าว
ก็เข้ามาที่กรุงเทพมหานครนะคะที่เขตสัมพันธวงศ์นี่เองนะคะก็คุณประเสริฐนะคะอยู่กทมนะคะอยู่เขตสัมพันธวงศ์ได้โทรมาร้องในรายการของเรานะคะเมื่อวานนี้เองนะคะบอกว่า ขอร้องเกี่ยวกับถนนเป็นหลุมเป็นบ่อหน่อยนะคะที่บริเวณถนนข้าวหลามนะคะตรงหน้าโรงแรมนะคะเซ็นทารานะคะบอกว่าที่จะเลี้ยวซ้ายเนี่ยไปหัวลำโพงเคยโทรเข้าไปที่1555แล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ดำเนินการในการแก้ไขเลยนะคะก็เลยฝากมาในรายการของเราว่าช่วยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อยนะครับบอกว่าถนนเนี่ยวิ่งเนี่ยนะคะแบบมันเป็นหลุมเป็นบ่อขรุขระมากๆเลยนะคะเพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุด้วยแล้วก็บอกว่าช่วยมาราดยางมะตอยให้หน่อยได้ไหมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะคะทีมงานของเราก็ได้ประสานไปที่ท่านผู้อำนวยการเขตนะคะสัมพันธวงศ์นะคะท่านผอ.มนัสนะคะประจวบจินดานะคะซึ่งท่านก็ยินดีที่จะมาโฟนอินในรายการนะคะเพื่อตอบปัญหาในด้านนี้นะคะสวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
ค่ะ ค่ะอยู่ในสายแล้ว ค่ะ
ครับผมมนัสครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอ.มนัสนะคะ
ครับผม
ค่ะมีประชาชนที่อยู่ในเขตสัมพันธวงศ์ของท่านนะคะร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องถนนเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะหน้าบริเวณโรงแรมเซ็นทารานะคะที่จะเลี้ยวซ้ายไปหัวลำโพงนะคะบอกว่าเป็น
อ๋อครับ
มีขุแบบถนนขรุขระมากเลยนะคะเป็นหลุมเป็นบ่อท่านผอ.พอจะช่วยไปปรับปรุงหรือว่าไปซ่อมแซมตรงนั้นหน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวเมื่อเช้านี้ให้ทางเจ้าที่ไปตรวจแล้วนะฮะและคาดว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยคงไปซ่อมชั่วคราวให้
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ถ้าในกรณีที่ซ่อมใหญ่เดี๋ยวกำลังจะจัดสรรงบมาลงไปแต่
ค่ะ
อืมค่ะ
อ๋อค่ะ
เบื้องต้นทำให้ชั่วคราวก่อนครับ
ค่ะโอเค
โอ้ต้องขอบคุณท่านผอมากเลยนะคะ
ฮะครับผม
ค่ะ
โอ้เยี่ยมมากๆเลยค่ะแล้วก็รวดเร็วทันใจและ
ครับครับ
เขต
เชื่อว่า
ครับผม
ค่ะ
คุณประเสริฐก็คงจะดูรายการเราอยู่นะคะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ขอบคุณมาก
ท่าน ลองถามท่านเขตสัมพันธวงศ์นี่ตอนตรุษจีนนี่จะจัดงานใหญ่เหมือนทุกปีหรือเปล่าคะ
อ๋อ
เป็นประเพณี
<laughs> ใช่
เป็น
นะคะ
ค่ะ
ประเพณีใช่ไหมคะท่าน
จนกระทั่งเป็นเอกลักษณ์ของเขตแล้ว
งานตรุษจีนนะคะ
ผมรบกวนนิดนึงสัญญาณมันแทรกมากไม่ค่อยได้ยินเลยครับ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
โอเค
ช่วงตรุษจีนนี้ทางเขตสัมพันธวงศ์จะมีการจัดงานใหญ่เหมือนกับทุกปีที่ผ่านมาไหมคะท่านคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยปีนี้
อ๋อค่ะ
จะ พระเทพท่านจะเสด็จมาด้วยนะครับและจะ
อ๋อ
ค่ะ
ฉลอง 60พรรษาให้ท่านด้วยครับ
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
ก็
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
จะจัดค่อนข้างใหญ่ครับ
ท่านเสด็จทุกปีค่ะ
ค่ะโอเค
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
งั้นขอบคุณท่านผอมากเลยนะคะแล้ว
ค่ะ
ฮ่าครับผมครับ
ก็
ค่ะ
ครับ
ยังไงต้องขอขอบคุณในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในเรื่องของถนนที่ว่านี้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะท่านคะสวัสดีปีใหม่นะคะท่าน
ครับครับ ครับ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 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้กรุงเทพมหานครยุคใหม่นะคะเกิดปัญหาก็แก้ได้รวดเร็วทันใจ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ในยุคที่ท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งท่านก็จะคัดสรรบุคคลนะคะที่จะไปดูแลพื้นที่เพราะว่าปัจจุบันนี้ปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่แค่
ค่ะ
น้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างอย่างเดียวมันมีปัญหาอื่นมากมายที่ต้องได้
อืม
เป็นคุณภาพชีวิตทั้งหมด
รับการแก้ไขค่ะ
ใช่ค่ะ
เลย
ใช่ค่ะ
ทั้งชีวิตกทมดูแล
<laughs> ได้ค่ะนะคะจากข่าว
ช่วงนี้เดี๋ยวช่วงพูดถึงเรื่องในเรื่องของการ
ค่ะ
ท่านผู้ว่าที่จะคัดสรรตำแหน่งลงตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงของการคัดสรรในส่วนของ
ค่ะ
40 แล้วนะคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็จะเป็น 49 48 ไล่ไปเรื่อยๆนะคะก็
ก็
ค่ะ
หวังว่าเดี๋ยวท่านผู้ว่าก็คงจะคัดคนดีมีความสามารถและที่สำคัญก็มีจิตในการที่จะช่วยบริการประชาชนนะคะจิตอาสาในการจะบริการประชาชนเนี่ยท่านต้องเลือกคัดสรรคนดีมีคุณภาพ
ถูกต้องเลยค่ะ
ค่ะ
มาอยู่แล้วนะคะ
ถูกต้องเลยค่ะสิ่งที่คุณน้องพูดเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าคนที่จะไปรับผิดชอบแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนไม่มีจิตสาธารณะหรือไม่มีจิตที่อยากจะช่วยประชาชนเนี่ย
อือฮึ
ค่ะ
เขาก็จะทำงานอยู่แต่ในห้องแอร์นะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ชาวบ้านก็จะไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่เป็นคุณสมบัติที่ดีของผู้ที่เป็นผู้บริหารก็คือจิตจะต้องอยากจะดูแลประชาชนค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ เอาละค่ะช่วงแรกของรายการนะคะก็คงจะจบเบรกแรกแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาพบกันในช่วงที่2ของรายการสักครู่เดียวค่ะ
ก็ จบเบรกแรก
ค่ะ